อ่าครับ สวัสดีครับ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อครับ ช่องนะครับทาง YouTube นะครับ ทางเพจไลฟ์สดนะครับ อ่ามาดูเหลี่ยมนี้ครับ มอสคลองแปดนะครับ กับแจ๊คยโสธรนะครับ มอสคลองแปดแจ๊คยโสธรฝั่งทางนู้นนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ เจ้าแบมบอบินเบานะครับ ใช้ไม้กระดานนะครับ กับพี่สมรสนะครับ เจ้าแบมบอบินเบาจะยกได้อย่างเดียวนะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามนะครับ พี่สมรสข้ามได้คนเดียวครับฝั่งทางนี้นะครับ เจ้าแบมยกได้อย่างเดียวนะครับ เอาละครับ เกมระทึกใจเริ่มขึ้นแล้วครับ ฟุก ฟุกวันนี้เป็นไง
ไม่ชนะสักแพ้เลย
นั่งนั่งนั่งคุยกับพี่ก่อน นั่งเล่นก่อน ใช่พี่เข้าใจ พี่เข้าใจคนแพ้เลย เพราะพี่ไม่เคยชนะไหม ฟุก พี่ไม่เคยชนะ พี่เข้าใจคนแพ้ มันเจ็บอยู่นะ มันก็เจ็บทุกครั้งแหละ เสียเยอะเสียน้อยมันก็เจ็บหมดแหละ พี่เข้าใจอะพี่เสียจนได้ออกรถหนึ่งคันนั่นแหละ ถ้าเงินถ้าเงินเสียนะ <laughs> ไม่เคยชนะดอก แต่มันก็ต้องมีวันสักวันสู้ได้
ใช่
ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่วันของเรา
วันนี้ไม่ใช่วันของเราวันหน้าก็ต้องเป็นวันของเราไงฟุก มีมีเรียมเตะอีกวะเนี่ย
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งว่าไงครับ สอง โอ้โหโอ้โหสุดๆครับลูกนี้นะครับ มีร่มเหมือนตัวนี้
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ว่าไงครับแบบบอลบอลยก จวกโอ้โหสุดๆครับฮะ อันเนี้ย
เปลี่ยนทรง
แปดแสนเก้าแสนเนี่ย อืม อืม
พร้อม
ส่งหมื่นเดียว
ศูนย์หนึ่ง
พอส่งอยู่เด้ พอส่งอยู่ ใช่
ลูกออกครับ
โอ้ยตบออกครับลูกนี้พี่แก๊ก
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าว่าไงครับภูภูมินาใหญ่ไก่ชนเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ฟันต่ออย่างเดียวเอาพี่แก๊กเอาแล้
ไม่ได้แต้ม
ว คือตอนนี้ผมดูนะครับผม อ่าไม่ใช่วิจารณ์นะครับผมว่า พี่แก๊กก็ น่าจะกลัวที่ไม้กระดานจะเกี่ยวนะครับต้องเตะให้หนักเตะให้แรงแหละครับ
พร้อม สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่ง นี่แหละครับ นี่แหละครับถ้าว่าไงเจ้ามอสเกี่ยวได้เกี่ยวไป โอ้ สุดๆครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าถ้าเตะเบานี่คือติดเกี่ยวนะครับผม เกี่ยวไม้กระดานแน่นอนครับ
พร้อมหนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองครับ ตัดมาพี่สมรสเปิดยกขึ้น ตีครึ่งรอบ โอ้ติดเกี่ยวแล้วไปแต้มหรือเปล่า โอ้นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับ
เปลี่ยนทรง
ถ้า ถ้าเตะเบานี่คือติดเกี่ยวหมดเลยนะครับ เออ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งครับ สกอร์ยังสองหนึ่งยังมองไม่ถูกนะครับ โอ้โห โอ้มาเลยครับ
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
แบบบอลบินเบายกครับ นี่แหละครับความหลากหลายของตะกร้อนะครับ นี่แหละครับตะกร้อไทยนะครับ ใช้ได้ทุกอย่าง
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่ง โอ้สี่ต่อหนึ่งแล้วครับ
เลยได้แต้ม
คือจะบอกว่าถ้าเตะถ้าเตะเบาหรือแก้ไขมาคือ แน่นอนครับติดเกี่ยวแน่นอนครับต้องต้อง
พร้อมสี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับ เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวทำแล้วครับเจ้ามอสบอกว่าปล่อยผมลากนั่นเอง เออโอ้ โอ้ แน่นจริงๆครับไม้กระดาน โอ้โห เจ้ามอสเข้ามาทำแล้วครับตอนนี้ครับ อยู่ไม่ได้แล้วถอดเสื้อนะครับเจ้ามอสนะครับ ถ้าปาดก็มีโอกาสที่จะ ทำแต้มได้นะครับเพราะว่าการปาดนี่คือเรากดหายกดหายนี่มันก็ไม่มีโอกาส
บ่แม่นสิ เที่ยงคืนแล้วบ่
พร้อม
ที่จะ
หนึ่งสี่
ห้าทุ่มครึ่ง
เกี่ยวได้นะครับ กอง สมรส เจ้ามอสบอกว่า โอ้โหนี่แหละครับ ไม่ได้เกี่ยวแล้วครับเจ้าแบมนะครับไปปาดแบบนี้นะครับเปลี่ยนเกมนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ
เปิดได้แต้ม สองสี่
สองต่อสี่หนึ่งสองยกเข้าไปโอ้โห โอ้ยกช็อตก็ได้ครับอืมนี่นะครับ
เปลี่ยนทรง
จะยกรอยกช็อตก็ได้นะครับโอ้โหดูสิครับความหลากหลายของตะกร้อนะครับ ใช้ไม้กระดานนะครับ
พร้อม
สุดมันครับคู่นี้ครับคู่ work ครับแบม
สี่สอง
สมรสครับ ฝั่งนู้นนะคู่ work เหมือนกันครับแจ็คยโสกับ เจ้ามอสคองแบะ โอ้โหสุดๆครับ
เลยได้แต้ม
โอ้ สุดจริงๆครับ ตะกร้อครับ
พร้อม ห้าสอง
ห้าต่อสองครับ ปาดหาย โอ้นี่แหละครับ มาแล้วครับเจ้ามอสเริ่มปาดไม่ปาดใส่เจ้าแบมครับตอนนี้นะครับ เล็งใส่พี่สมรสแล้วครับตอนนี้นะครับ
สองห้า
สองห้าครับ โอ้ลูกนี้โอ้ โอ้เป็นแต้มแล้วครับโอ้แล้วครับ ยโสธรครับปรับเกมใหม่ครับตอนนี้นะครับ สู้กันด้วยเกมจิตวิทยาครับฝั่งทางนี้แน่นอนครับถ้าเบานี่เป็นแต้มแน่นอนครับ โอ้โหแบมต้องขอโทษพี่รถเลยครับตอนนี้นะครับ
พร้อม สามห้า
สามต่อห้าครับ ตัดมาแบมบอกว่าปล่อยครับยกขึ้นครับ แบมบอกโอ้ เอาแล้วครับ มาแล้วครับสี่ต่อห้าแล้วครับ
พร้อม สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับ โอ้โหลูกออกครับโอ้โหนิดเดียวครับ
ลูกออกครับ
กักกันเมื่อกี้นะครับแต่มันเป็นลูกออกครับโอ้ยน่าเสียดายครับเมื่อกี้นะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับครูภูมินะครับต้องเข้ามาเทนคุยกันนะครับ
พร้อม ห้าสี่
ห้าต่อสี่หนึ่งครับพี่แจ็คเจ้ามอสบอกว่าไง โอ้โอ้โหสุดๆครับ โอ้ยพี่แจ็คบอกว่าปาดให้ไม้แตกไปเลยครับโอ้ โอ้โหปาดหนักจริงๆครับเจ้ามอสครับปาดเต็มข้อครับ
สี่ห้า
ลูกกระทบพื้นหนังตบเลยครับกลัวเจ้าแบมเกี่ยวได้ครับอืม โอ้โอ้ สุดๆครับลูกนี้ โอ้หนังกระติกยิงเลยครับเมื่อกี้นะครับ โอ้โห เด็ดจริงๆครับคู่นี้ครับ เอาให้ไม้แตกครับพี่แจ็คบอกนะครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ โอ้เอ้าโอ้โหเป็นแต้มแล้วครับพี่สมรสครับอืม โอ้
พร้อม หกสี่
หกต่อสี่ สองช่วงตัวโอ้ปล่อยออกครับพี่แจ็คครับ
ลูกออก
สี่ต่อหกครับว่าไงนะครับ
พร้อม สี่หก
ถัดมาเอาแล้วครับแบมบอวินเบายกขึ้นไปครับโอ้โห ไม้กระดานยกครับ พี่สมรสเตะ
เปลี่ยนทรง
คู่นี้นะครับ ทั้งสองคนแหละครับทั้งสองคู่ทั้งสองฝั่งคือซ้อมกันมาแน่นอนครับดูลักษณะการเล่นทั้งสองฝั่งครับดีมาก
หกสี่
หกต่อสี่ครับ ตัดไปทางพี่แจ็คยโสพี่แจ็คยโสตั้งขึ้นเจ้ามอสของแปดกระทืบโอ้ต้องเล่นแบบนี้แหละครับ
เปลี่ยนทรง
ถึงจะเกี่ยวไม่ได้ครับ ปรับแผนใหม่ดีมากครับยกเข้าหัวเน็ตปาดยกเข้าหัวเน็ตกระทืบครับ
พร้อมสี่หก
สี่ต่อหก อาร์ตโอ้โห
เสีย
โอ้ฟาวครับ
พี่สมรสโดนตะข่าย
เอาแล้วครับเป็นแต้มของยโสธรครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่
ฮะขอไปขอไปตัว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  ลืมมึง เอาพร้อมพร้อม พร้อมห้าหก
ห้าต่อหกครับเอาแล้วครับหนึ่งช่องตัวเอาพี่รถเยา ยกขึ้น โอ้เตะทุกเม็ดครับโอ้โหพี่สมรสเจ้ามอสครับโอ้
เป็นทรง
ยก้มไม่ทันครับ เอาแล้วครับหกต่อห้าครับตอนนี้ครับ
พร้อม หก ห้า
โยงไปหลังว่าไงจะมอสเปิด ยกเข้ามา กระทืบโอ้ติดเกี่ยว ครับโอ้โหเตะหยอดเขาเป็นครับพี่สมรส
ได้เป็นแต้ม
ตรงนี้ครับ โอ้ ตัวเตะนี่ตะคุบตะกายครับ
วันนี้ก็ถ้าถึงหกลูกก็จะล้มวัวหนึ่งตัวนะครับตัวละสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
นักกีฬาพร้อม เจ็ดห้า
โอ้สุดๆครับ ว่าไงครับ
เดี๋ยวไก่ชนนะครับ
เจ้ามอสเอาลูกนี้เลยนะครับผมถ้าไม่ทำลูกนี้ติดเกี่ยวแน่นอนครับ
เปลี่ยนทรง
วางแผนมาได้ดีครับ หมดของแปด
พร้อมห้าเจ็ด
อาต่อเจ็ดตัดมาเอ้านะครับลูก
ลูกดีครับ
ลูกดีครับ หกต่อเจ็ดแล้วครับโอ้สุสีครับคู่นี้นะครับ ไม่แน่จะสู้กันอีกนะครับคู่นี้นะครับ
หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดว่าไงไม้กระดานหนึ่ง ยกเข้าไป โอ้โห
เปลี่ยนทรง
เตะดีครับพี่สมรสครับ เตะออก
พร้อมเจ็ดหก
เจ็ดต่อหกครับ ตัดไปมอสลากเล่นเอง โอ้มาเจ้ามอสบอกรับได้รับไปแบมบอวินเบาปาดยัดแบมอย่างเดียวเลยครับตอนนี้นะครับ
เปลี่ยนทรง หกเจ็ด
เบิ่มโอ้โห เตะทั้งวันแล้วครับถ้ายกแบบนี้นะครับ <laughs> ตัวเตะเหนื่อยครับ
เจ็ดหก
เจ็ดต่อหก แจ็คหนึ่งแจ็คสอง โอ้ยมอส
เสีย
โอ้โห
ยโสโดนตาข่าย
สั่งเบียร์สดมากินจากสามถุงเด้อเบียร์เลย
เดี๋ยวไปใส่
แปดหก
อืมครับ
โอ้เมาเลยเด้อไปซื้อว่าอะไรอย่างเงี้ย การการเขาไปหาใหม่ว่า ถุงไปสิงไงวะ อูดเอา
หกแปด
เออ หกต่อแปดว่าไงแบมบอลเรายกขึ้นไปพี่สมรสกาทืบโอ้โห
เปลี่ยนทรง
โอ้เมื่อยเตี้ย โอ้
มันจะไปถือกูตาสัว
พร้อมแปดหก
แปดต่อหกครับ ยกไปเจ้ามอสหนึ่งมอสสอง กระทืบหยอด โอ้เจ้าแบมเอาแล้วครับทุลักทุเล
หนีบนะครับหนีบนะครับ
เอาแล้วครับเจอเจ้าแบมก็เจอ เจอเหลี่ยมเหมือนกันแหละครับ
พร้อมหกแปด
ไม่ใช่หมูให้เชือดง่ายๆครับเจ้ามอสคลองแปดครับ โอ้สมรส พี่สมรสก็ไม่ธรรมดาครับเตะครึ่งรอบนี่ตะข่ายแทบขาดครับโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ใครจะมาก็รีบมานะครับเพราะว่าจะล้มวัวนะครับ
ล้มวัวครับตอนนี้นะครับ
แปดหก
แปดต่อหก
ล้มวัวตัวละสามหมื่นห้านะครับ
โอ้โหสุดๆครับ โอ้
เลยได้แต้ม
หมอทำให้ข้ามครับลูกนี้
ม่อนเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดวะผมเบิ่ง
ครับ
ผมเบิ่งลักษณะการเตะแล้ว
อืม
บ่มีจังหวะเอง
พระสมบูรณ์เตะดีมากเลยมอดปาดนี่แหละลากเข้ามาปาดเนี่ย
แม่นวะ
แม่นครับปาดปาดดีครับ
พร้อม
บ่ใครสมบูรณ์
เก้าหก
แม่นครับแต่ก่อนเราเดินสายอยู่นู่นกรุงเทพ เนี่ยมอสนี่แหละ โอ้โห ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไม่ได้ซ้อม ถามพี่แจ็คแล้วทั้งสองคน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แม่นครับ
รู้เลยว่าตาม
หกเก้า
ตามชั้นเชิงลีลาอยู่เด้อ
ครับแม่นครับ ฝั่งทางนี้นี่สดเจ้าแบมสด คือฝั่งทางนี้ได้เปรียบเจ้าแบมไง มันบอกมันบอกปะ
แมนแมน
<laughs> แบมเปี้ยเลย
เก้าหก
เก้าต่อหกครับ
ฝั่งนี้ก็เจ้าแบมนะครับเป็นต่อ
ว่าไงครับ
สามสอง
โอ้โห
เจ้าแบมเป็น
เลยได้แต้ม
โอ้โห
เจ้าแบมไม้กระดานเป็นต่อสามสองนะครับ
สุดๆ
สาม สามสองครับผมไม่รู้ ผมไม่รู้ครับผมวิจารณ์ไปตามนี้ผม กูรู้เฉย
สิบหก
สิบต่อหกครับ
เจ้าแบมเป็นต่อสามสอง
ว่าไงครับเอาแล้วครับ
อ่าทีมซ่าฝั่งนู้นก็
จะยก เต้ามอสนี่ ไม่ต้องเกี่ยวแล้วแบมครับ จะวิ่งเข้าไปเกี่ยวนะครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมหกสิบ
หกต่อสิบ ว่าไงครับแบบยกเข้าไปโอ้โห ยกดีกว่าเท้ายกอีกครับ
ยกดีมากๆเลยครับก็แบบ แบบไม้กระดานนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม
แบมบอบินเบลนะครับ
ไม่ใช่บอบินเบานะครับค่ายไก่ บอบินเบา นะครับ นี่แหละครับใช้วัสดุธรรมชาติที่มีอยู่นะครับให้เกิดประโยชน์นะครับฝาไม้ลังไก่นะครับ
พร้อม สิบ หก
เอามาหาตังนะครับ ติดเดียวเนี่ยเห็นไหมนะ สุดๆครับ โอ้โห ครับผม
เลยได้แต้ม
ครูภูมิ โอ้โห เสียสลายจะแบบฝาลังไก่ครับ
สิบเอ็ดหก
เจ้ามอส อัดโอ้ ยอมไหมครับนี่แบบนี้นะครับ สุดๆครับเจ้าแบม เจ้ามอสก็สุดๆครับฝั่งทางนู้นนะครับแต่ก็ยังสู้ครับ <laughs> ที่สุดท้ายครับ โอ้โหนั่นแหละครับเจ้ามอส
แต้มเดียวเกมสิบสองหก
สิบสองต่อหก เจ้ามอสบอกว่าเตะอีกเหมือนเดิมครับแผนนี้อีนะครับมา ใช้เขียวอย่างเดียวนะครับเวอร์เอาครับ ถ้าไม่เวอร์นี่คือเสร็จแบมแน่นอนครับ
หกสิบสอง
หกสิบสอง มาแล้วครับโยก เอาเป็นแต้มหรือเปล่ามอสคลองแปด โอ้นี่แหละครับเก๋าเลยครับเจ้ามอส ลากเล่นแบบนี้ครับ โอ้โห
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองครับ เอาแล้วครับแต้มหรือเปล่า เอ้าโอ้ยเกี่ยว โอ้พี่สมรสทำไมฟิตจังเลยครับวันนี้นะครับสมรสร้อยเอ็ดครับ เตะทั้งวันครับ ยังกระโดดเตะเฉย
สิบเก้าสามสิบเป็นบอลบินบอลเอาไก่มาตัวหนึ่งครับเดี๋ยวมาชนกับของเดียวไก่ชนนะครับ
เลยครับ
พร้อม
ยังล็อกได้ครับ
สิบสองเจ็ด
แต่ไก่ชนด้วยนะ
สองต่อเจ็ด ยกไปมอสว่าไงคลองแปดมอสคลองแปดลากมาเอ้ย อ่าต้องเล่นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ
เปลี่ยนทรง
ถ้าไม่
ไก่ชนนอกรายการนะ
ถ้าไม่เล่นแบบนี้คือติดเกี่ยวนะครับ
เจ็ดสิบสอง
จมมอสก็ถ้าพูดพูดว่าอ่านแผลสู้นะโหสมรสครับยังเตะ สบายเฉยเลยนะครับ
แบมแบม แบมไอ้มีสูตรไหม หาหนึ่งไหมเรียบร้อย
สิบสองเจ็ด
สิบสองเจ็ดว่าไงครับมอสยังไม่ยอมครับลากเข้ามา
โอ้ย
เอ้ เอาเอาเอา
คนมีประสบการณ์เขาเห็นคนมีประสบการณ์เขาเห็นแบบนี้แหละครับ
เอาแล้วครับ
แบมแบม อย่างมีส่วนร่วมไหมแบม
พร้อม เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองว่าไง
เจ็ดสิบสองก็หาหนึ่งคนตัว
โอ้โห โอ้สุดๆครับ โอ้โห
สิบสองเจ็ด
สิบสองเจ็ดนะครับจะเกมไม่เกมเจ้ามอสบอกว่าผมยังไม่ยอม เอ้ยนี่ลูกนี้แหละครับมาแล้วแบมครับ โดนลูกกระทืบบ่อยแล้วครับตอนนี้นะครับ ไม่ปาดให้ได้เกี่ยวเลยครับ
เจ็ดสิบสอง
กระซวกอย่างเดียวครับเจ้ามอสคลองแปด หนึ่งสอง เอามาแล้วครับ
เดี๋ยวต่อไปแต้ม
แปดต่อสิบสองแล้วครับตอนนี้นะครับ
แปดสิบสอง
เอาแล้วครับ ค่อยๆขยับไล่มาไล่มานะครับ โอ้ โอ้คำฟาด คำฟาดครับ โอ้โหมีทุกท่าครับ
สิบสองแปด
สิบสองแปด
พูดถึงเอียงนะมาสั่นเต้
ก็ไปยกเข้าหัวแกไง ยกเข้าหัวแกมันเอียงเข้าไป แต่ก็ต้องใช้ท่าใหม่สิไม่กระโดดเตะเนาะค้ำเลยแหละ สุดยอดครับนักเตะครับหลายลีลา
แปดสิบสอง
สมรสร้อยเอ็ด
ลูกดีครับ
เอาละครับเอาละครับอะไรก็บอกไม่ถูกแล้วครับเก้าต่อสิบสองแล้วครับตอนนี้ครับ
แม่แม่แม่ตะกร้อไอ้นู่นพูดพูดพูดนะพูดลูก
เอาละครับเอาละครับ ฝั่งทางนู้นน่าจะ
บอบินเบาเครื่องลวนนะครับ
จับจุด
เก้าสิบสอง
ทางฝ่ายไม้กระดานยกได้แล้วนะครับ โอ้ยเตะอย่างเดียวครับพี่สมรสครับ สุดจริงๆครับสมรสร้อยเอ็ดครับ
นักกีฬาตั้งในเกม สิบสองเก้า
เกมไม่เกมครับ จะมอสจะลากเข้ามากระซวกอีกไหม โอ้ยกระซวกไม่ได้ครับล้นครับลูกนี้ เออเกมครับลูกนี้โอ
เกม้
สุดยอดจริงๆครับคู่นี้ครับ
สรุปผลการแข่งขัน
เรียนบาปสมรสเนาะแบม
แบมไม้กระดาน ชนะ ยโส
นะครับเจ้ามอสคลองแปดและพี่แจ็ค
ไปด้วยสกอร์สิบสามต่อเก้า
ยโสธรนะครับ แพ้เจ้าแบมบอลเบาไม้กระดานและพี่สมรสไปนะครับสมรสร้อยเอ็ดไปด้วยสกอร์สิบสามต่อเก้าแต้มครับสุดๆครับคู่นี้